น่าจะหลายบาทอยู่
อ่ะ
สามร้อยเลย
ตัดสิ
เฉพาะเส้นนะนะ
นี่มึง คือ
ไม่เห็นนะ
ไปตัดให้มึงเห็นอีก จะลองนะ ไม่รู้หน้าตาเป็นยังไง อ๋อเออ สดแบบใช้ได้ว่ะ
สดแบบสดสดเลยใช่ไหม
เนี่ย ไม่น่าจะเสีย ต้องต้องล้างไหมวะ
ฟัง
ดองหรือเปล่า
มาชิม
อืมแช่เกลือใช้ได้ เหมือนน้ำน้ำแร่อะไรประมาณนั้นอารมณ์นั้น
อืม
เออโอเคเลย
ไงครับ ละลายแค่นี้
อันนั้นใส่น้ำเลย ล้าง เอาสลัด เอาลงไปต้ม
น้อง
สลัดเด็กไงอ่ะ
แม่
เปิดตู้เย็นละ
ไม่เปิดตู้เย็น
เดี๋ยวปลาพี่เน่าเด้อ
ปลาพี่เน่าสู้ตู้เย็นเนาะตู้เย็นก็
ปลาไม่เมาหรอก ตู้เย็นเน่าแล้ว
ไม่มีไม่กี่อันนะ คิดถูกจริงๆที่สั่งมันถุงนึง
อืม
เนี่ย
สองสองถุงสั่งเฉพาะมันเลยใช่ไหม
ไอ้น้อง
อ่า
ชูก้าปิด
ปิดตู้เย็น ขึ้นมานี่ เร็วๆ
ปิดได้เรียนเลยเร็ว อ่า
ตีให้เจ็บ
ปิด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 เร็วปิดขึ้นมานี่เร็ว
ชอบจังเลย
นี่นี่นี่แม่มีน้ำไม้นี่
เออจ้ะ เอา เอา
ตะเกียบตะกร้าให้กินนะ
มันเป็นสาหร่ายน้ำเค็มนะ
อ่าอะไรวากาเมะอ่ะ
อืมใช่มันก็เลยแบบ เขาเลยแช่น้ำเกลือ
ต้มต้มมาก่อน
ไอ้น้องปิดตู้เย็นเลยเดี๋ยวปลาเสีย
ปลาเสียปลายังไม่เสีย
ปลา
ปลายังอยู่
ปลอ สระอา
ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าแต่ว่าก็ดู
เออตีพื้นเออเจ็บเจ็บเกือบตายเลยน้ำมันงาน้ำ
อันนี้อะไรอ่ะน้ำมันงา
เออ
จิ้มน้ำมันงา
อืม
มันมีแบบงากับถั่ว ถ้าถั่วกลัวหมาตาย กลัวควายตาย ก็เลยเอางาแล้วกัน
ค่ะ ดีแล้ว เก็บควายให้ดูเล่น
ดีๆทั้งนั้นนะแต่ละคน
วันนั้นอ่ะน้องดูเอ่อมดแดงอ่ะมดแดงกับแข้งกับขา
อ่า
แล้วมันบอกควาย
พูดชัดๆเลย
เออ นี่ข่มขู่น้องเหรอ
คม คมไม่เหมือนพี่เพชรอะ
โอ้ย หก ขอผ้าเลยนะมัน
อืม
เอาทิชชู่เยอะ
รู้สึกเหมือนมีวิญญาณร้ายเข้ากล้อง
เปียกอะมันเปียก
ไปนั่นน่ะผ้าแบบ
อืม ขโมยซีนเต็มๆเลย
มัน
หม้อไม่เข้าหรอก
มัน
ไอ ไม่มีน้ำจิ้มหมาลานะ หมาปลา ดีมาก
คือแบบ ไปปิดตู้เย็นทีไป
ปิดตู้เย็นให้ดี
เข้าไปอยู่เลยไป
แก้เผ็ดอะ
น้อง ปิดเลยเออ
เออ
เก่งมานี่มา
ตบมือหน่อย ข้าวถึงเลยแม่ก็
มานี่มานี่
ไอ้นั่นได้แล้วมาถ่ายตรงในหม้อแรงตั้งแต่เด็ก
เออ
อย่าว่าพี่เป็ด
ดาวเอ้ย
ดาวเอ้ย เข้าใจยังดาวเอ้ย
โอ้ยพอแล้ว ทำไม reaction เยอะไปไหนอะ
เออเอออ่ะอ่ะยิงน้องมั่งยิงมั่งมั่งพิว
เอ้ยเอียงหัวไม่โดนมันหรอกมันบอก
พิว ดูดิ
แล้วปิวออกไปพร้อมเราป่ะหรือออกไปก่อน
โอ้พ่อ ถามจริงพ่อมันสอนหรือเปล่า
เราน่าจะออกไปก่อนตอนเราออกไปนายอยู่บ้านอยู่เลย
เป็นนักแสดงเบอร์หนึ่ง ยิง
ครับ
ให้กินยาฟื้นคืนชีพอะ
อ๋อมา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 เล่นมามามา
มีไข่ปะ แจ๊บ
ใช่มีอยู่ในตู้เย็น
อ๋อไอเด็ก
ไม่เอาเนี่ยเล่นแหละลูก
อ่ะเรียบร้อย
แต่สามสี่อันก่อนนะเลือดใส่เลยเดี๋ยว
มันเหมือนหม้อเตาแก๊สอะเรียกชันอะดาวดาว ไปหนึ่งต้องใส่ดิ
นี่ไปดิเจาะนะ
เห็นมือดำๆเต็มเต็มเลย
ไฟแรงๆไฟดิ
ก็ไปผักเอง
ไอ้นุ่นสบายละ
อืมเห็นไหมถ้าเปิดตู้
หม้อกูน่ารักไหมล่ะ
ปิก
ปิ๊ก
มัน
รู้ได้ไงอ่ะกูจะพูดกับเนี้ยใส่เลย
ฉลาด
กินข้าวเลยนะช่วงหลังๆกินข้าวกับเฮียบ่อย
ใส่ลงอีก
เพราะว่าปกติถ้าราคาถูกอ่ะมันจะไม่มีตราไง
เฮีย train มาดี เหมือนที่ไปไป train น้องอ่ะ
อ๋อ
อันนี้น่าจะแบบสัก
ฉัน สองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
เฮีย ใจหมา
ฮะ
หลายอย่าง
สองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
อะไรสองร้อย
ทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดอะอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ
น่าไอ้นี่ก็แพง
ปิดไปแล้ว
สอง
นะอันนี้ก็หกสิบ
นะ
สาม
ละ
สอง
ยี่สิบกว่าบาท
สองสามร้อย
เนี่ยไอ้เนี่ย
สองสามสิบ
สองสามสิบด้วยมึง
สองสามสิบรวมๆกัน
เออสองสามสิบประมาณยี่สิบกว่าบาท
อืมยี่สิบสามสิบ อืม ถ้ามีตราส่วนมากยี่สิบสามสิบยัง
มันก็แพงนะ
ไอ้ติ๊บ
ไอ้นั่นอ่ะก็เป็นห้าหกสิบแล้ว
เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้
อืม เพราะว่าสิบเก้าบาทมันจะมาแค่ถุงใสๆไง
อืม เล็ก
ไว้ก่อนอันนี้
อะไรเล็กอะเธอ